สำหรับช่วง MT Check Up ในวันนี้เราจะพาคุณไปเที่ยวทั่วไทยแบบเหนือจรดใต้ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้จัดทริปทดสอบรถยนต์ให้เหล่าบรรดาสื่อมวลชนสายยานยนต์ ได้พิสูจน์สมรรถนะและความประหยัดน้ำมันของเจ้า Honda Brio Amaze พร้อมกิจกรรมสนุกๆกันแบบยาวๆอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะเป็นการขับในประเทศไทย โดยเดิมพันด้วยการแข่งขันประหยัดน้ำมันบนระยะทางกว่า 5,000 กิโลเมตร และใช้ชื่อทริปว่า Brio Amaze Amazing Thailand 5,000 กิโลเมตร หรือสมการความประหยัดมหัศจรรย์ทั่วไทย 5,000 กิโลเมตร
รวมกันเป็นความรักที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ก็รักนั้นเชื่อมหัวใจให้เราอยู่ตรงนี้
โดยแบ่งสื่อมวลชนออกเป็น 7 กลุ่มตามสีต่างๆ เพื่อขับ Amaze ตัวท็อปรุ่น V เกียร์ออโต้ทั้งหมด 7 คัน คันละ 2 คน สรุปแล้วใน 1 ทีมจะมีอยู่ด้วยกัน 6 คน ที่แบ่งกันไปทำภารกิจใน 3 เส้นทาง โดยในระหว่างทางทุกคันจะมี mission ให้ทำคือการเช็คอินทั่วไทย ด้วยการถ่ายรูปรถ Amaze ตามจังหวัดต่างๆ ที่ขับผ่าน และอัพภาพขึ้น Facebook โดยในภาพจะต้องมีรถ มีผ้าสีประจำทีมบน location สวยๆ ทั่วไทย ซึ่งภาพของใครโดนใจและมีคนกดไลค์มากที่สุด จะมีคะแนนให้ต่างหากจากการแข่ง FE
ลงตัวเสมอประกอบด้วยฉันและ
และเริ่มกลุ่มแรกในเส้นทางสู่ภาคเหนือ ซึ่งออกสตาร์ทจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงราย และไปจบภารกิจกันที่จังหวัดอุดรธานี ก่อนจะให้ไม้สองขับต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากอุดรธานีไปแวะพักที่อุบลราชธานี ก่อนจะออกสตาร์ทกันอีกครั้ง เพื่อเดินทางสู่จังหวัดตราด และปิดฉากกลุ่มสุดท้ายบนเส้นทางสายใต้ ที่ต้องขับในระยะทางยาวที่สุดกว่า 2,315 กิโลเมตรซึ่งเราได้รับเกียรตินี้โดยออกเดินทางจากเมกะบางนา มุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนจะวิ่งกันยาวๆถึงอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และตีกลับสู่เส้นชัยที่กรุงเทพ ณ ศูนย์ฝึกอบรมบางชัน เป็นอันสิ้นสุดทริป 7 วันทั่วไทยกับ Brio Amaze ซึ่งบรรยากาศและผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ โดยในเส้นทางสายเหนือวันแรกทุกคันจะต้องเริ่มต้นแข่งขันประหยัดน้ำมัน ใช้ตัวย่อว่า FE หรือ Fuel Challenge ระยะทาง 833 กิโลเมตร โดยแบ่งเป็นเส้นทางในการแข่ง FE 350 กิโลเมตร ซึ่งในไม้แรกนี้ทีมที่ทำคะแนน FE ได้ดีที่สุดคือทีมสีฟ้า Champ of the Champ ประหยัดน้ำมันขั้นเทพ ขับโดยคุณภาคภูมิวรรณแสง จากนิตยสารท็อปเกียร์ และคุณสราวุธคำศรีจากตลาดรถ ซึ่งทำตัวเลข FE ได้สูงถึง 33.2 กิโลเมตรต่อลิตร มากกว่าอันดับ 2 สีส้มที่ทำได้ 32.1 กิโลเมตรต่อลิตร ปิดท้ายด้วยอันดับ 3 สีแดงค่ะ
ความเข้าใจ
วันที่ 2 เป็นการเดินทางจากเชียงรายมาอุดร ระยะทาง 775 กิโลเมตร แต่เป็น FE อยู่แค่ช่วงสั้นๆ เพียง 264.60 กิโลเมตรเท่านั้น ที่เหลือก็ให้ลองอัตราเร่งกันแบบมิดไมล์ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันยาวๆ ซึ่งในช่วงนี้ทุกคันเข้าเส้นชัยไม่ทันเวลาที่กำหนด เนื่องจากการจราจรที่ติดขัดทำให้ต้องเอาผล FE ที่เหลือลบเวลาที่เข้าชาร์จแล้วคิดเป็นลำดับและทำให้ตัวเต็งต้องพลาดท่าให้ทีมสีม่วง ซึ่งทำได้ 24.7 กิโลเมตรต่อลิตร และเกินเวลาน้อยที่สุดแค่ 3 นาที คว้าอันดับ 1 ไป และตามด้วยสีน้ำเงินที่ส่วนต่างดีเป็นอันดับที่ 2 ปล่อยให้สีฟ้าตกเป็นที่ 3 ไปในไม้นี้
ลงตัวเสมอประกอบด้วยฉันและ
จากนั้นจึงเป็นคิวของไม้ที่ 2 ต้องขับกันต่อจากอุดรธานีสู่อุบลราชธานี ระยะทางทั้งหมด 643 กิโลเมตร และเป็นการแข่ง FE อยู่ที่ 370 กิโลเมตร ซึ่งที่ 1 ก็กลับมาเป็นทีมสีฟ้าเหมือนเดิม ด้วยตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองไม่สูงมากที่ 26 กิโลเมตรต่อลิตร ขับโดยคุณอธิติสศิโรจน์จาก Car All Style กับคุณปิยะมีทรัพย์ จากเว็บไซต์ motorforward.com ส่วนทีมสีชมพูซึ่งน่าเสียดายทำตัวเลข FE ได้เท่ากับสีฟ้า แต่มีการใช้น้ำมันรวมต่อวันมากกว่า และได้ที่ 2 ไป และปิดท้ายด้วยสีม่วงที่ทำได้ 25.5 กิโลเมตรต่อลิตร คว้าที่ 3 ไปครองค่ะ ก่อนรุ่งเช้าจะตื่นมาแข่งขันกันต่อจากอุบลราชธานี มุ่งหน้าสู่จังหวัดตราด ระยะทางรวม 724 กิโลเมตร เป็น FE ซะ 277.7 กิโลเมตรนั้น ทีมสีฟ้ายังคงรั้งตำแหน่งที่ 1 ไว้เหมือนเดิม ด้วยตัวเลข 32.1 กิโลเมตรต่อลิตร ที่ 2 สีน้ำเงิน ซึ่งทำได้ 29.6 กิโลเมตรต่อลิตร และตามด้วยอันดับ 3 สีชมพู ที่ทำได้ 28.7 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นอันสิ้นสุดภารกิจในวันนี้ ก่อนจะนำรถมาส่งต่อให้กับไม้สุดท้ายที่เมกะบางนา
ก็รักมากขึ้นทุกที
และแล้วก็ถึงคิวที่เราจะได้ขับ Brio Amaze เพื่อพิสูจน์ตัวเอง และรถบนเส้นทาง 2,000 กว่ากิโล โดยเริ่มต้นกันแบบชิลๆ ด้วยการขับ free run ในวันแรก วันที่ 14 พฤษภาคม เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบทำให้ตลอดทางนั้นนอกจากได้ลองสมรรถนะรถแล้ว ช่วงนี้ยังเป็นการแวะเช็คอิน ถ่ายรูปอัพ Facebook กันอย่างสนุกสนาน จนถึงที่พักเพื่อแยกย้ายกันพักผ่อนก่อนรุ่งเช้าจะเริ่มการแข่ง FE แรกจากประจวบถึงสงขลา ซึ่งในวันนี้อากาศเป็นใจฟ้าโปร่งทางโล่ง ตรงๆ ยาวๆ เป็นโอกาสให้ทุกคันปั้นตัวเลขกันได้เต็มที่ ซึ่งทีมสีส้มของเราทำได้ดีที่สุดคือ 30.9 กิโลเมตรต่อลิตร มาเป็นอันดับที่ 3 ตามหลังที่ 2 สีม่วง ซึ่งทำได้ 31.5 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนอันดับ 1 นั้นตามคาดคือสีฟ้าที่ขับโดยคุณเกียรติสยามจากแหล่งรถ และคุณพิชัยจาก GM Car ที่ทำตัวเลข FE ได้สูงถึง 33.1 กิโลเมตรต่อลิตร เกือบทำลายสถิติทีมตัวเองที่ทำไว้ดีที่สุดในทริปคือ 33.2 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
เติมกันได้พอดี ก็รักมากขึ้นทุกที สมการนี้มันคือความ
ส่วนในวันสุดท้ายของทริป Brio Amaze Amazing ทั่วไทยนั้น ทุกคนหมายมั่นปั้นมือที่จะทำตัวเลขออกมาให้ดีที่สุด เพื่อให้ทีมตัวเองได้ขึ้นไปยืนบนโพเดียม รับรางวัลที่ดีที่สุด ซึ่งสีส้มของเรามีลุ้นคะแนนรวมที่ 3 แต่มีข้อแม้ว่าวันนี้จะต้องได้อันดับ 3 เป็นอย่างต่ำบนระยะทาง 322 กิโลเมตร จากระยะทางรวมที่ต้องขับกันในวันปิดท้ายกว่า 975 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางในวันนี้เราออกสตาร์ทจากในเมืองหาดใหญ่ การจราจรคับคั่งทำให้ใช้ความเร็วรอบตามที่ต้องการได้ไม่ดีนัก ก่อนจะพ้นออกนอกเมืองสู่ทางโล่งที่มีแยกไฟแดงอยู่บ้างแต่ติดไม่ยาว ทำให้ช่วงแรกสามารถทำตัวเลขได้สูงสุดถึง 32.8 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถ้าเข้าเส้นชัยได้ในระดับนี้มีลุ้น1ใน 3 แน่นอน และทำให้เรามัวแต่จดจ่ออยู่ที่ตัวเลขนี้กับรอบเครื่องที่ต้องอยู่ระหว่าง 1,500 ไม่เกิน 2,000 รอบต่อนาที ที่ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่พักใหญ่จนลืมคำนวณเวลากับระยะทางที่เหลือกว่า 100 กิโลเมตร ทำให้ต้องเพิ่มความเร็วจนถึง 100 และ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้เข้าเส้นชัยทันเวลาและไม่โดนตัดแต้ม และผล FE ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องตามความเร็วจนทำให้เราได้ผล FE ดีที่สุดแค่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งหล่นลงมาอยู่อันดับ 4 พ่ายให้อันดับ 3 สีน้ำเงิน ที่ทำได้ 30 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนที่ 2 คือสีม่วงทำได้ 30.5 กิโลเมตรต่อลิตร และที่ 1 เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าเก่าสีฟ้า ด้วยผล FE ที่ 30.7 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นตัวเลขปิดท้ายทริปนี้ค่ะ
สมการนี้มันคือ
ก่อนจะซัดกลับกรุงเทพกันแบบ One Make Race บนระยะทางที่เหลือกว่า 653 กิโลเมตร กับเวลาครึ่งบ่ายที่เต็มไปด้วยสายฝนที่ตกหนักเป็นช่วงๆตลอดทาง และถึงเส้นชัยที่ศูนย์ฝึกอบรม Honda บางชันในช่วงค่ำซึ่งรวมระยะทางตลอดทั้งทริปสรุปแล้วอยู่ที่ 5,290 กิโลเมตร ทำลายสถิติที่ตั้งไว้ก่อนจะแยกย้ายและกลับมาร่วมงานประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกทีในวันรุ่งขึ้น ซึ่งผลคะแนนรวม FE ประเภททีมก็เป็นไปตามคาด สีฟ้ายังคงเป็นซุปเปอร์แชมป์ต่อไป และขึ้นเวทีรับรางวัลกันจนเหนื่อย ด้วยคะแนนรวม 51 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 คือสีม่วงเกือบ 20 คะแนน ส่วนที่ 3 ของประเภท FE คือสีน้ำเงิน ซึ่งได้คะแนนรวม 28 คะแนน ส่วนรางวัล Mission Check In ทั่วไทยนั้นที่ 1 คือ สีม่วง 56 คะแนน ที่ 2 สีแดง 46 คะแนน และที่ 3 คือทีมสีชมพู 43 คะแนน พร้อมหน้าพร้อมตากันขึ้นรับรางวัลในงานปาร์ตี้ส่งท้ายทริป มหัศจรรย์ 7 วันทั่วไทย Brio Amaze Amazing Thailand 5,290 กิโลเมตร ในครั้งนี้กันอย่างสนุกสนานค่ะ
สมการ love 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 คือเธอกับฉัน